สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นลูกออดิบชุดก่อนหน้านี้นะครับ ที่ได้เก็บไว้ อันนี้ก็ติดจองหมดแล้วนะครับ ประมาณต้น 1,000 เริ่มต้นที่ 1,000 ถึง 1,500 บาทนะครับ ก็ถ้าด่างชัดๆก็จะสตาร์ทที่ 3,000 บาทขึ้นไปนะครับ อันนี้เขาจะเป็นด่างขอบๆเล็กๆนะครับ ดูติดขอบติดตรงขอบตรง ขอบใบ อย่างนี้ครับ ก็ถ้าโตกว่านี้เขาจะชัดกว่านี้นะครับ อย่างต้นนี้ก็เห็นชัดหน่อยนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ นะครับขอบนี่นะครับขาวๆตอนเด็กๆเขาจะ ออกแค่ขอบกับหูนะครับ ก็ตอนนี้ยังพอมีเหลืออยู่บ้างนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อทางเพจได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งต้นแม่ไว้ให้ชมตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นแม่กันเลยครับ